นะเพื่อความปลอดภัยผมคิดว่าขอบคุณทุกหน่วยงานได้ช่วยกันทำเองของระยองเข้มไปตำรวจส่วนจังหวัดด้วย ว่ามีหนึ่งในสิบสี่จุดของประเทศถูกไหมครับจุดส่วนกลาง
แป๊บเดียวพี่
คนมาเที่ยวระยองเยอะไหมผมดูจากงานกาชาดสามปีเนี่ยเขาเพิ่มลงตลอดทั้งที่ภาวะเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีในปีหกแปดหกเจ็ดหกแปดเนี่ย ตำรวจรณรงค์ทั้งปราบทั้งแต่มันก็ยังต้องมีงั้นก็มีตำรวจอยู่คู่โลกก็ต้องมีกฎหมายบังคับต้องใช้เงินต้องใช้เงินรู้จะหาที่ไหนจะรู้จะทำยังไงคิดนะลองครั้งเดียวว่าขายยาแล้วก็ไปโดนมันต้องรวมผู้ประกอบการก็มีต้นทุนที่มหาศาลไม่งั้นเขาอยู่ไม่ได้อะไรต่างผมก็บอกไป แต่ว่าทำจับโชว์อิทธิฤทธิ์หน่อยไอ้ผู้ว่าชื่ออะไรผู้ว่าชื่ออะไรจดชื่อไว้ดิเดี๋ยวย้ายผู้ว่าเลย หน่อยไอ้คนนี้พอสอจากบุคลิก มันไอ้คนนี้ก็ทำงานดีแต่หน้าตามันอาจจะกวนโอ้ยหน่อย ไอ้จะดูเจ้าที่หลายหน่วยก็เน้นทั้งตำรวจคงเน้นตลอด แต่ที่มือแต่นี่จะตัดระยะครับจะดูระยะกดคันเร่งแซงอย่างเงี้ย ถูกไหมหรือว่าเรื่องยางเนี่ยเขายกวิ่งไปปกติอยู่เลนขวามีคนขับจะเปลี่ยนออกเลนกลาง speed กดคันเร่งเพื่อขึ้นยางหลังระเบิดเปลี่ยนอะไรเลยอย่างเงี้ยเกิดจากอะไรล่ะนั่นมิชลินเพราะว่าแพงถูกไหม ก็เลยเปลี่ยนเป็นคอนติเนนตัลเพราะแก้มยางมันทนกว่า มันลอยวันสั่งจากกรุงเทพ รายงานในศูนย์การความปลอดภัยทราบแต่ที่เรารู้แล้วเราว่าสามแต่ก็จะส่งข้อมูลให้เขาไปครั้ง เรียกหลักการ recheck แล้วก็ ณวันนี้ล่าสุดก็สรุปแล้วมีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสามรายเกิดเหตุสองรายนะครับที่บ้านค่ายเสียชีวิตสองรายและที่อำเภอนิคมพัฒนาหนึ่งรายสาเหตุก็เกิดจากการฝ่าฝืนกฎจราจร นะครับส่วนหนึ่งคือวิ่งผ่าทางแยกโดยไม่ดูอีกรายนึงเกิดจากการฝ่าไฟแดงไปชนกับรถบรรทุกหกล้อซึ่งทุกคนไม่อยากให้เกิดเหตุสูญเสียหน่วยงานแต่ละหน่วยงานไม่ว่าทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านส่วนราชการ สาธารณสุขตำรวจ เจ้าที่ฝ่ายศึกษานะครับท่านขนส่งอีกหลากหลายหน่วยงานพยายามรณรงค์ แล้วเราก็ตั้งด่านความปลอดภัยทางถนนเพื่อรณรงค์ให้พี่น้องได้พักผ่อนร่างกายกันต่างๆแต่ก็ยังเป็นอุบัติเหตุที่เราไม่อยากให้เกิดแต่มันก็เป็นเหตุที่ไม่คาดคิดนะครับตอนนี้ก็ได้ประชุมสรุปกันมาและกำหนดมาตรการก็ได้มีข้อสรุปกันว่าหลังจากหมดสิบวันอันตรายแล้วเนี่ยเราให้รณรงค์ต่อเนื่องเนื่องจากจังหวัดระยองเป็นพื้นที่จังหวัดท่องเที่ยวศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมีนักเดินทางมาท่องเที่ยวเยอะมากก็เลยให้รณรงค์ไว้ต่อเนื่องทั้งปีนะครับไม่ใช่รณรงค์เฉพาะช่วงเทศกาลอย่างเดียวนะครับโดยเราก็แจ้งผ่านท่านนายอำเภอทั้งแปดอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งให้ร่วมมือกันหน่วยงานหลักของจังหวัดก็มีทั้งขนส่งจังหวัดสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเจ้าที่ตำรวจอันนี้เราปฏิบัติหน้าที่กันอย่างเข้มแข็งให้บังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดแต่ก็เจรจาด้วยความละมุนละม่อมต่อพี่น้องประชาชนไม่ให้สร้างความเดือดร้อนเกินควรนะครับ